เป็นงานที่เรียกว่ารวมสิ่งที่เรา ชื่นชอบสิ่งที่เรารักไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น One Piece เป็น LEGO แล้วก็เป็นทาง Netflix ด้วย
ค่ะ
ก็ คือติดเป็นแฟน One Piece เรียกว่าถ้าในประเทศไทยผมคนหนึงก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ผมก็ค่อนข้างมั่นใจ
เราติดตามมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วย้อนกลับไปไกลไหมคะ
มัธยมเลย
มัธยมเลยไม่ไกลไม่ไกลมาก
ไกล
อย่าอย่าอย่า
พูด ว่าไกลแล้วรู้สึกเขิน
เออ
ก็เอาจริงๆก็ถือว่าไกลพอสมควร แต่ว่าก็ติดตามตั้งแต่ผมอ่านเป็นการ์ตูนครับตั้งแต่แบบตอนที่ออกมาแค่10เล่มอ่ะ
อ่า อ่า
ผมจำได้ว่าผมซื้อ10เล่ม อย่าขำดิ10เล่มแรกอ่ะ
สมัยนั้นกี่บาท
การ์ตูน10เล่มแรก30
เออ
เล่มละ30 บาท
เนี่ยเรายิ่งพูดเรายิ่ง
ไม่รู้
ไม่เป็นไรเรื่องนี้เราสามารถเนิร์ดให้ฟังได้เพราะเรารักเขา
โอเค อ่า
เออ
ตั้งแต่ตอนเนี้ยรู้สึกจะไป190แล้ว180กว่าแล้ว
โอ
อา
้
ใช่ใช่
รมณ์เหมือนขิงเรื่องราคาอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะ
ขิงเรื่องได้ราคาถูกเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าเมื่อก่อนน่ะการ์ตูนเล่มละ30 บาท ตอนนี้ ONE PIECE น่าจะเล่มละประมาณ70-80แล้วเท่าที่จำได้
โอ้
ก็ยังสะสมอยู่ครับ ตั้งแต่เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็ พอมันมีหนังของทาง Netflix ทำมาเป็นซีรีส์ที่เป็น live action ก็ เรียกว่าสานฝันเหมือนกันเพราะว่า casting ค่อนข้างตรงมากๆกับในการ์ตูนแล้วก็ยิ่งพอมี
อืม
LEGO ได้มาทำเป็นแบบ ONE PIECE ขึ้นมาด้วยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบ เออคือต้องมีทุกอันอ่ะ
เออวันพีซมันหล่อหลอมเราให้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ใช่ใช่ คือผมว่าเป็นการ์ตูนคือเมื่อก่อนนะอ่านการ์ตูนหลายหลายเล่มหลายเรื่องก็ตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วตอนเนี้ยก็เหลืออยู่เรื่องเดียวที่ยังไม่จบแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องเข้มข้นไปคือเรื่องอื่นก็จบบ้างแล้วบางเรื่องผมหยุดอ่าน แต่ว่ามี
อ่า
ONE PIECE เรื่องเดียวเลยจริง ๆ ที่แบบ ยังอยู่ในตอนนี้ตอนที่เดินไปร้านหนังสือการ์ตูนทุกวันนี้พอเดินไปร้านหนังสือก็จะไปดูว่าเล่มใหม่มาหรือยังอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ แล้วก็มีครบทุกเล่ม ใช่ใช่
พอเป็น LEGO ซึ่งมันสามารถจับต้องได้มัน
ใช่
ฮิวใจมันดียังไงบ้าง
เอาจริงๆมันก็สำหรับของเล่นสำหรับ LEGO แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบของเล่นที่เป็น จินตนาการที่ผมว่าเด็กๆทุกคนสามารถจับต้องได้เนาะเพราะว่า LEGO อ่ะก่อนที่จะเป็น ONE PIECE อ่ะก็จะมีแบบเหมือนไม่ว่าจะเป็นหนังดังๆ อย่างเช่น Star Wars หรือหลายๆ เรื่องที่เป็นหนังดังๆ ก็จะทำ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือจะเป็นเกมอะไรเงี้ย LEGO ก็จะทำมาอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เป็น ONE PIECE เนี่ยกระแสกำลังมาแรงตอนนี้แล้วก็ LEGO ก็ทำขึ้นมาอีก ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า สำหรับน้องๆ คนไหนที่เป็นแฟน LEGO เป็นแฟน ONE PIECE น่าจะชื่นชอบ แล้วมันเป็นจินตนาการที่อยู่ในใจเขา แต่เขาสามารถต่อขึ้นมาได้ด้วยมือเขาเองอะไรเงี้ยครับ
ก็จะเก็บในกลุ่มอีกแน่นอนสำหรับคอลเลคชันนี้
คือตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าไม่มีที่เก็บแล้ว
<laughs> เออ
คือ ก็คือเล่น LEGO เยอะมาก แล้วก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วก็
อ่า
ก็ถ้าเกิดต่อปุ๊บก็จะเป็นปัญหาว่าพอต่อเสร็จแล้วจะหาที่วางไว้ตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่พอเห็นวันนี้ก็มี
วันนี้เหรอครับ
ช็อปเพิ่มไป
วันนี้ต้องช็อปเพิ่มแน่ๆครับ
เพิ่มไปหน่อย
ก็ พยายามจะหยิบอย่างละกล่อง
อ่า
อย่างละกล่องเลยเหรอ
อย่างละกล่อง
อย่างละกล่อง
พี่เกด
เลย
ผมสำหรับ ONE PIECE โดยเฉพาะ
อ่า
LEGO ONE PIECE โดยเฉพาะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ฝากหน่อยค่ะพี่เกรทค่ะ
โอเคก็ฝากงานนี้แล้วกันนะครับที่ICONSIAM ชั้น G นะครับงานนี้ก็อยู่ตรงโซนริเวอร์นะครับ ด้านนอกเนาะแล้วก็งานมีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่5สิงหา
อืม
ซึ่งแฟนๆ ONE PIECE หรือว่าแฟนๆเลโก้มาดูได้เพราะว่าเลโก้ในนี้ไม่ได้มีขายแค่ ONE PIECE อย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยแล้วก็น่าจะมีราคาดีด้วยแล้วก็ สำหรับแฟน ONE PIECE โดยเฉพาะก็มีที่ให้ถ่ายรูปรับรองว่าแบบ ไปโพสโซเชียลได้แน่นอน
เออ
ครับ
บอกว่ามีคนสงสัยค่ะว่าพี่เกรทหายหน้าหายตาจากจอไป พักนะ
อ๋อ
เอาไปพัก
แล้วสัญญา
เหรอ
แล้ว
จะยังไงเพราะว่าช่วงนี้มีคนแบบ
อ่
เอ๊ะ
เริ่มหมด
า
มือเยอะอะไร
สัญญาไปเรื่อยๆเลย
ยังอยู่ช่อง3ครับรักช่อง 3ครับ
อ่า เออ
อืม
แล้วก็แต่ว่าจะมีผลงานคือละครผม
แล้ว
on ถ่าย ของช่อง3ถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ว่ารอ on air อยู่มีที่รอ on air อยู่
อ๋อ อืม
แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ รับงานด้านนอกซึ่งอันเนี้ยก็คุยกับทางช่องเป็นเคส
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีกำลังจะมีผลงานทาง Netflix ให้เราดู
อืม
ใช่ใช่แล้วก็ มีหนังอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะ เริ่มถ่ายทำครับ
อืมแต่ว่าไม่ได้หายไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ ไม่ได้หายไปไหนครับก็ยังถ่ายอยู่ครับยังมีอะไรที่ถ่ายอยู่แล้วก็แบบว่าอาจจะมีงานลักษณะอื่นๆที่ไม่ได้เป็นงานแสดงก็ตอนนี้ก็ มีงานลักษณะ influ ก็เข้ามาบ้างนะฮะ
เออ
อินฟูอะไรอะคะ
ก็รีวิวได้
เออรีวิวได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
รู้สึกขายของ
อ๋อ เพราะเรามีไม้เซลฟี่
อะไรนะ
เพราะเรามีไม้เซล
ใช่ผมมีไม้เซลฟี่แล้วผมก็มีแมวด้วย
เออ
มีแมวคอยถ่ายเซลฟี่ให้อะไร คือก็มีงานรีวิวเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีงานเกี่ยวกับฟุตบอล
อืม
แล้วก็จริงๆมีงานตอนนี้มีงานอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการเดินเส้นทางใหม่ของผมก็คือเหมือนเป็น วิทยากรพิเศษเรียกว่าแบบที่ตามมหาลัย
โอ้ย
ใช่ใช่
พูดเกี่ยวกับอะไรคะ
หุยดีใจที่ถาม
เออ
ให้ตอนนี้คือ ต้องขอบคุณทางม.รังสิตเพราะผมเป็นศิษย์เก่าม.รังสิตครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็น
อะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องแบบ life coach ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการว่าเราจบมหาลัยแล้วไปทำงานเรียกว่าเป็นแนะแนวดีกว่าเป็นแนะในเรื่องการทำงานแนะในเรื่องการว่าเราจะวางตัวยังไงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
อ่า
ใช่ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็สอนซัมเมอร์จบไป1เทอมแล้วกำลังจะ เปิดเทอมหน้าคิดว่าน่าจะมีสอนประมาณ 4-5 คลาส
คือทำไม
ประมาณนั้น
เป็นอาจารย์
อยู่ๆพี่เกรทถึงจะไป
อย่าเพิ่งพูดเขาว่าเป็นอาจารย์เลย
เออทำไมถึงไปแบบไปเป็น
ยัง คืออาจจะเป็นเพราะว่า เคยมีรายการแบบเชิญไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็มีทางมหาลัยได้เห็นแล้วก็เคยมีทางมหาลัยเชิญไปพูด
ค่ะ
ซึ่งเชิญไปพูดก็มีเรียกว่าเหมือนไปตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราอะไรแบบนี้แล้วก็คิดว่าทางม.รังสิตได้เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับทางมหาลัยที่เราเคยเรียนด้วย
ค่ะ
ก็เลยแบบเป็นการเริ่มต้นไปสอนกับคุณครูพี่คริสหอวัง
อ๋อ
แล้วก็คุณครูพี่ป๋อมแปม
อ่า
อย่างละคลาสแล้วก็แต่ว่าเทอมหน้าถ้าเกิดว่าเริ่มจริงๆอาจจะมี ต้องเรียนรู้วิธีเพราะว่าอาจจะต้องเริ่มสอนคนเดียวด้วย
โอ
อะไรป้ระมาณนั้น
การยืนสอนมีความประหม่าหรือว่ายังไงไหมคะพี่เกรทคะ
ประหม่ามากแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นเหมือนกับเราเข้าไปแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆในคลาสฟังมากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในอนาคต
อ่า
คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะแบบว่า น่าจะเริ่มได้ลองสอนคนเดียวดูอันนี้ก็ต้องเรียนรู้ skill ใหม่
เห็นว่าต้องไปสอนแล้วต้องไปสอบเขาคือน้องนักศึกษาก็จะสอบแล้วเราก็จะเป็นคนตรวจข้อสอบ
ใช่ อ๋ออันนี้อาจจะวิชานี้อาจจะเป็นเท่าที่คุยคือเป็นวิชาเลือกเสรีครับไม่ได้
อ่า
มีสอบเรียกว่าน้องๆมาพูดคุย
เพิ่มเติม
แลกเปลี่ยนชีวิตกันอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อืม
แล้วน้องๆเขาตื่นเต้นไหมพี่
วันแรกที่พี่เกด
รีบไหมคะ
ตื่นเต้นไม่ใช่แค่น้องๆอ่ะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้าง
ไปเป็น
happy ครับเพราะว่าเหมือนเป็นการไปพูดคุยกับน้องๆที่เหมือนแบบเรียนจบไปแล้วจะทำงานแบบไหน ชอบอะไรจะค้นหาตัวเองยังไงอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบแชร์ ความรู้กันในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรประมาณ
อ่า
เห็นน้องๆเขาก็รีวิวว่าพี่เกรทค่อนข้างเข้าใจ nature เด็กๆด้วยอะไรเงี้ยเขา
เออเข้าใจ
โอ้ยดีใจมาก
มารีวิวด้วยเหมือนกันในโซเชียล
น้องอืม
ใช่ครับก็จริงๆก็ขอบคุณน้องๆเพราะว่าผมก็เข้าไปเรียนรู้เพราะว่าเรากับน้องๆก็อาจจะเป็นคนละ gen เนาะคือผมก็ต้องเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับ gen ใหม่ๆ Gen Z พวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ว่าการถ่ายรูป Gen Z ยังไงหรือว่า
เออ
น้องๆมีความคิดยังไงเราพยายามเอาตัวเอง
ค่ะ
<laughs> พยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในใจเขาว่าตอนที่เราเป็นเด็กอะถ้ามีคนมาพูดให้ฟังเราจะตั้งใจฟังไหมมันต้องหาเรื่องที่ relate กันให้ได้เลย
อืม ก็คือตอนเริ่มไปได้นานแค่ไหนล่ะคะพี่เกด
ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2 เดือนแล้วครับ
อ๋อ
ในอนาคตครับเร็วๆนี้น่าจะมีคลาส
แต่ว่าจะไม่ผันตัวเป็นอาจารย์เลยไหมคะ
ดูการแต่งตัววันนี้
เออวันนี้คืออาจารย์เกรซค่ะ
วันนี้เป็นซันจิครับ
โชสันติ
ครับดีแล้วฮะปลอดภัย
โอเคครับแต่ว่าเรื่องงานในวงการก็รันต่อไปเนาะ
งานในวงการยังอยู่นะฮะ
อ่า
เออ
รีวิวเข้าได้นะครับ
โอเคค่ะ
เพราะพี่เกดมีไม้เซลฟี่กับแมว
ใช่
<laughs> ถูกต้องค่ะ
พี่เกรทดุไหมคะ
ครับผม
อาหารแมวเข้าได้
อาจารย์พี่เกรทดุไหมคะ
ไม่ดูผมปล่อยเกรด
เออ นักเรียนลงมาเรียนเลยตอนนี้
ตัด A โอ้ยผมสามารถตัด A ที่60ผมตัด A ให้ได้เลย
ใจดีเกินเออโอเค อ่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ